การทำหน้าที่ ของชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เริ่มที่ตัวเราเอง จากตำแหน่งตัวตนที่แท้จริง ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิ ให้คนสัตว์สิ่งของ พึ่งพาอาศัยตัวเองซึ่งกันและกันหล่อเลี้ยงรักษาดูแลให้รับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน อยู่อย่างปกติสุข ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างหล่อเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการประคับประคองดูแล นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย เพื่อทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการสร้าง ชาวศิวิไล กัลยาณมิตรชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารที่ได้จากพืช จากแร่ธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเกิดมาจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้นำ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อรวบรวมรักษากิเลส ให้เกิดขึ้นในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่บังคับให้คนสัตว์สิ่งของ ให้รับ กิเลสที่มีมากในซากร่างกายคนสัตว์สิ่งของธาตุที่กิเลสบังคับได้มากในซากคนสัตว์สิ่งของ ถูกรวบรวมเข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เพื่อตั้งโครงสร้างกทมขอบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิด เป็น คนที่แตกแยกในตัวเอง ทำให้คนเป็นเดรัจฉาน เป็นเปรตเป็นอสุรกาย นรก เป็นสัตว์ที่อยู่ในโลกัน อยู่ กับที่อยู่ ที่เหมาะสม กับการเป็นคนที่แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน ที่อยู่ที่เหมาะสม ที่คน ถูกบังคับให้เป็นเดรัจฉานเปรตอสุรกายนรก โลกัน ที่เกิดจากการนำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิด ขั้นตอนของการเกิดภัยพิบัติ เกิดสงคราม เกิดการขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด ที่เกิดจากการนำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ชาวศิวิไล มีทานศีลสมาธิ มีทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบที่สร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง ที่เกิดจากการดูแลประคับประคองพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้รับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างค่าราคาชีวิต ให้สูง ให้ร่างกายเป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เพื่อทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่าง ปกติสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทั้งหมด หยุดวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด หยุดภัยพิบัติหยุดสงคราม หยุดการบังคับจากกิเลสให้เกิดแก่เจ็บตาย หยุดการเกิดซากคนสัตว์สิ่งของ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ สร้าง ยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ที่เกิดจากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ได้เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรร่วมกันอย่างสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป เชิญเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงกันต่อจาก การรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก ธรรมทุกธรรม ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่คนสัตว์สิ่งของ อยู่ร่วมกันเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เกิดการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมด เกิดขึ้นในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เกิดการปล่อยวาง จากแผนผังสำเร็จ เวลา ของกิเลส ทำให้ไม่ ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางจากคนสัตว์ สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่มักน้อยสันโดษ ละชั่ว ทำดี ละเอียดผ่องใสด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ละปล่อยวาง จากกิเลส รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความละเอียด ผ่องใส ให้กับคนสัตว์สิ่งของ รับรู้ ถึงความละเอียด BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เพิ่มมากขึ้นในร่างกายคน สัตว์สิ่งของ ทำให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุดึงดูดบอกเกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ อยู่ตลอดเวลา ประกอบเป็นร่างกายของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธาตุ ละเอียด หยาบ ที่ได้จาก ธรรมทั้งหมด เกิดการรวบรวมรักษาแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษา ปกติ ของการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้พัฒนาปรับปรุงตัวเอง พัฒนาปรับปรุงนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นตัวตน ที่เที่ยงแท้มั่นคง เป็นปกติมาตรฐาน ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะ มหาบุรุษ ที่มีองค์ประกอบของ ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้น จากการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงความเป็นปกติมั่นคง ของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มั่นคงด้วยแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของตนเองอย่างสมบูรณ์ ที่สามารถ ทำให้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขอบเขตกว้างขวาง เข้าสู่ทุกนิพพาน ก้าวหน้า มาตลอด รับรู้ เป็นการรุกของธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเข้าหาธรรมทุกธรรมที่มีมาก ขึ้น จากการรุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกของธรรม ที่ไม่ใช่ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดความก้าวหน้าของการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้แต่ละส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพของตนเอง ที่ทำให้เกิด ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆจากธรรมทั้งหมด ได้มากในเวลาที่รวดเร็ว ความก้าวหน้าที่ได้จากการทำงานหน้าที่อาชีพ ของ ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ไม่ถูกบังคับหลอกลวงจากกิเลส ที่บิดเบือน ให้รับรู้ ถึงแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เบี่ยงเบนบิดเบือน ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อไม่ให้ ทำหน้าที่งานอาชีพ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นการยึดมั่น ถือมั่นไม่ปล่อยวาง จากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เกิดขึ้นในท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน เป็นโอกาส ให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกบังคับควบคุม หล่อเลี้ยงสั่งการ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทำหน้าที่รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมกิเลส ใหม่ๆที่มีมากขึ้น เกิดการไหลเวียนของกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในร่างกายของ ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้กว้างขวาง ซึ่งเป็นการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ ให้ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ใช้ ในการตั้งแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นการยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้การดำเนิน ชีวิตเป็นยังอยู่ของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รอดปลอดภัย จากธรรมทั้งหมดด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์คนนกยูง อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งแผนผังสำเร็จ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของตนเอง สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นหัวหน้าเป็นต้นเป็นผู้นำ ตัวเอง ซึ่งกันและกัน ทั้งนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ประคับประคอง หล่อเลี้ยงรักษาให้รับ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกันอย่างเป็นปกติ ในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่มีธรรมทั้งหมด ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ของ ทุกทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำกิเลสที่มีอยู่มาก ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นโอกาส ให้เรา ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง พร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด ได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว เกิดความก้าวหน้าของการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว ทำให้ รับรู้ ถึง BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่มีเพิ่มมากขึ้น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เพิ่มมากขึ้น เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแลนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างปลอดภัยจากธรรมทั้งหมด ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ ที่แท้จริงกันต่อจ้ะ